ทีนี้มาดูว่าอาซาอีเบอร์รี่มีผลลัพธ์ที่ดียังไงต่อสุขภาพมาดูทีละอย่างนะครับให้พละกำลังความสดชื่นทันทีท่านทานไปเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าภายใน15นาที30นาทีเนี่ยรู้สึกว่าทำไมมันรู้สึกสดชื่นขึ้นมารู้สึก fresh up ขึ้นมาในทันที ต้านอนุมูลอิสระถึงในระดับเซลล์ นะครับชะลอความชราให้อวัยวะทุกส่วนฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันทั้งระบบช่วงนี้นะครับเป็นไงฮะไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมครับอาจจะต้องลองอาซาอีเบอร์รี่มาช่วยป้องกันนะครับเพิ่ม boost ภูมิคุ้มกันเราขึ้นมาเพราะตัวอาซาอีเบอร์รี่มีสารที่จะไป boost ภูมิคุ้มกันแล้วก็ไปทำให้ไอตัว natural killer cell หรือเม็ดเลือดขาวของเราครับมันวิ่งทั่วร่างกายเลยวิ่งหาแบคทีเรียตรวจจับแบคทีเรียไวรัสที่จะเข้าสู่ร่างกายตลอด 24 ชั่วโมง นะครับ ที่สำคัญนี่น่าสนใจครับมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียมีศาสตราจารย์ของมหาลัยได้เอาสารสกัดในอาซาอีเบอร์รี่ไปใส่ในหลอดทดลองเพราะเขาสงสัยว่าอย่างนี้มันน่าจะช่วยเรื่องมะเร็งได้ก็เลยเอาสารสกัดไปใส่ในหลอดทดลองที่มีเซลล์มะเร็งอยู่ปรากฏว่ามันทำปฏิกิริยากับเซลล์มะเร็งถึง 86% นะครับนี่คืองานวิจัยล่าสุดของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียก็ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ป้องกันโรคหัวใจโรคหลอดเลือดเพราะมี plant stanol ป้องกันอาการอักเสบติดเชื้อนะครับเพราะ boost ภูมิคุ้มกันขึ้นมาฟื้นฟูระบบประสาทสายตาและสมองเพราะมีโอเมก้า3โอเมก้า6โอเมก้า9แล้วก็มีลูทีนเซซันทีนที่ช่วยเรื่องระบบประสาทและสายตานะครับ ขับสารพิษที่มีในกระแสเลือดและลำไส้ก็ พิเศษมากเลยครับดีท็อกตั้งแต่ในระดับของเลือดนะครับแล้วก็ลำไส้ คืนความหนุ่มสาวอีกครั้งปกติเนี่ยเวลาตอนที่บางคนอาจจะนึกย้อนไปหน่อยแต่ก็ช่วยนึกย้อนนานไปหน่อยแต่ก็ช่วยนึกหน่อยนะฮะอายุ13 14 15จำได้ไหมครับที่แตกเนื้อสาวแตกเนื้อหนุ่มเปี้ยๆเลยครับ จำได้ไหมครับบางคนก็นึกย้อนไปไม่ต้องไกลมากบางคนก็ต้องย้อนนานมาก บอกกวินมันนานมาแล้วนะลองนึกไปหน่อยช่วงนั้นเนี่ย growth hormone จะหลั่งเยอะจำได้ไหมครับ จะมี growth hormone หลั่งในขณะที่เรานอนหลับลึกตอนประมาณตีหนึ่งตีสองนะครับนั่นแหละครับคือฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวไอฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวนะครับมันจะหลั่งน้อยลงไปเมื่อท่านเริ่มเข้าสู่วัยอายุ 23 ปีเป็นต้นไป บางคนบอกว่าไม่ 23 แล้วครับ 32 แล้วฮะอย่างนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ growth hormone มาลาจากเราไปนานแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราเสื่อมลงเสื่อมลงหรือพูดง่ายๆคือแก่ลงแก่ลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น growth hormone เนี่ยครับจะไปฟื้นคืนความหนุ่มสาวกลับมาหลั่งอีกครั้งหนึ่งถ้าท่านได้ทานสารสกัดจากอาซาอีเบอร์รี่ดีไหมครับกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวได้อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มีคนนำไปใช้และมีผลข้างเคียงก็คือมันสามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้นะครับก็คือลดไขมันลดคอเลสเตอรอลช่วยเรื่องการขับถ่ายได้นะครับแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ผิวด้วย ข้อสุดท้ายครับที่แต่ละคนบอกว่าซูโค่ยนะครับซูโค่ยคืออะไรไปหาวิธีแปลเอาครับโดยเฉพาะผู้ชาย มันได้รับการขนานนามในสหรัฐอเมริกาว่าไวอากร้าแห่งป่าอเมซอนนะครับ จริงไม่จริงพิสูจน์เอาเองนะครับแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาครับแต่นี่คือสิ่งที่ดังมากในอเมริกาครับไวอากร้าแห่งป่าอเมซอนก็คืออาไซเบอร์รี่นะครับ ทีนี้มาดูครับหลังจากงานวิจัยเสร็จสิ้นนะครับดร.ศาสตราจารย์หลายคนที่ทำการวิจัยร่วมกับประธานดารินลาสันนะครับ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งออกมานะครับเพื่อทำให้คนทั่วโลกรู้จักกับอาไซเบอรี่นะครับแล้วก็เอาประสิทธิภาพดีๆผลลัพธ์ดีๆของมันนะครับไปสู่ผู้คนทั่วโลกก็เลยผลิตสินค้า ตัวหนึ่งออกมานะครับก็คือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหรือน้ำผลไม้อาไซเบอรี่สายพันธุ์บราซิเลียนจากป่าอเมซอนนะครับขวดแรกของโลก นะครับในแบรนด์ที่มีชื่อว่าโมนาวี นะครับโมนาวีโมนาวีมาจากคำว่า ต้นไม้แห่งชีวิต นะครับก็คือต้นอาไซเบอรี่นั่นเองนะครับใช้เวลางานวิจัยกว่า2ปีก็จะได้ขวดนี้ออกมานะครับออกตลาดครั้งแรกในปี 2005 ในสหรัฐอเมริกา ขวดสวยไหมครับ ขวดสวยไหมฮะน่าทานไหมครับ โอเคครับดูต่อเดี๋ยวพาไปดูเต็มๆครับทุกๆขวดทุกๆสูตรนะครับเดี๋ยวทีนี้ไปดูเรื่องราวของโมนาวีพาไปรู้จักโมนาวีก่อนครับ นี่คือสำนักงานใหญ่โมนาวีนะครับ Headquarter โมนาวีในสหรัฐอเมริกานะครับโมนาวีตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ที่รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกานะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 1 มกราคมปี 2005 วันที่ 1 ปีนี้ที่ผ่านมาเขาเพิ่งครบรอบ 4 ปีนะครับอายุของโมนาวีหลังจากการค้นพบอาไซเบอรี่ในโลกนะครับแล้วก็ผลิตเป็นสินค้าตัวแรกออกมานะครับยูทาห์ก็เป็นรัฐที่เมื่อก่อนเป็นทะเลทรายครับแต่ช่วงหลังพอการตลาดเครือข่ายเติบโตมากๆในระดับโลกแบบฉุดไม่อยู่นะครับปัจจุบันก็มีบริษัทการตลาดเครือข่ายในรัฐยูทาห์เนี่ยมากกว่า 200-300 บริษัทด้วยกัน ถ้าเปรียบเทียบในประเทศไทยนะครับก็เหมือนกับรัชดาภิเษกบ้านเราอะครับ ลองไปดูนะครับมีบริษัทการตลาดเครือข่ายเยอะเลยได้รับการขนานนามว่ายูทาห์เมืองไทยนะครับในยูทาห์มีบริษัทใหญ่ๆอะไรบ้างที่บางคนเคยได้ยินก็คือไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอเจลนะครับ บริษัท Synergy Worldwide บริษัท 4Life นะครับบริษัท Nu Skin นะครับเหล่านั้นก็คือบริษัทการตลาดเครือข่ายที่อยู่ในรัฐยูทาห์ทั้งนั้นเลย นะครับแล้วก็เป็นบริษัทชื่อดังระดับโลกทั้งนั้นเลย นะครับทีนี้เนี่ยให้ท่านดูรูปสำนักงานใหญ่โมนาวีแค่นี้ มันดูเหมือนธรรมดาเกินไปอยากเห็นอยากให้ผมพาไปสำนักงานใหญ่ที่จริงเลยไหมครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปผ่าน Google Earth นะครับพาท่านไปดูอาณาจักร ของบริษัทที่มีอายุแค่ 4 ปีอย่างโมนาวีว่าสามารถสร้างอาณาจักรสำนักงานหรือ Headquarter ได้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภาพของ Headquarter ของโมนาวีนะครับโดยถ่ายผ่านโปรแกรม Google Earth นะครับ เดี๋ยวจะซูมลึกลงไปเรื่อยๆจะพาท่านไปที่ยูทาห์นะครับ โมนาวีอิงเห็นไหมครับพอกดแล้ว search แล้วก็จะเห็นอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราปักหมุดแล้วก็ลงมา ทีนี้เราซูมลงไปจะเริ่มเห็นแล้วยังฮะ นี่เรามาที่ยูทาห์สหรัฐอเมริกานะครับอาณาจักรของธุรกิจเครือข่ายของโลก ภาพที่ท่านเห็นนี้ก็จะเป็นภาพเดี๋ยวซูมลงไปนะฮะจะเป็นภาพของอาคาร สำนักงานนะครับเป็น headquarter ของโมนาวีนี่คืออาณาจักรโมนาวีนะฮะ นี่คือ6อาคารของโมนาวีที่ท่านเห็นอยู่เป็นหลังคาขาวๆเนี่ยนะครับปักหมุดอยู่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปของอาณาจักรโมนาวีนะครับที่เราเก็บภาพมาในแบบที่ใกล้ขึ้นนะครับซูมมาใกล้ขึ้นเมื่อกี้เรามองผ่าน ดาวเทียมกันมาแล้ว นะครับ เนี่ยนะครับคืออาคารสำนักงานทั้งหมดของโมนาวีทั้งหมดเลยนะครับภาพนี้ก็ มีทั้งหมด3อาคารด้วยกัน นะครับที่เราซูมมาให้เห็นตรงกลาง เดี๋ยวจะไปดูตรงกลางนะครับหมุนไปตรงกลางที่ท่านเห็นอยู่นั้นก็เป็น ตัว corporate ของโมนาวีนะครับ มีน้ำพุอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราจะมีนักธุรกิจไทยรุ่นแรกที่เป็นรุ่นบุกเบิกในประเทศไทยที่จะได้ไปเหยียบ Headquarter ของโมนาวีปลายปีนี้นะครับเป็นรุ่นแรกของประเทศไทยนะครับส่วนคุณสมบัติทำยังไงนะปรึกษาที่ปรึกษาของท่านนะครับบริษัทจัดการค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับที่จะได้เป็นรุ่นแรกไปดูงานนะครับที่สำนักงานใหญ่ของโมนาวีที่สหรัฐอเมริกานะครับ นี่คือบริษัทที่มีอายุแค่4ปีนะครับการที่บริษัทใหญ่ในสหรัฐนะครับที่มีอายุน้อยๆแล้วจะมี headquarter มีอาณาจักรที่ใหญ่ๆขนาดนี้ของตัวเองได้เนี่ยต้องใช้เวลาเป็น10ปีขึ้นไปแต่เดี๋ยวผมพาไปดูเหตุผลนะครับว่าทำไมโมนาวีบริษัทอายุน้อยแค่4ปีทำไมสร้างความยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับเพราะอะไร อันนี้คือปรึกษาทีมงานของท่านเลยนะครับปรึกษาที่ปรึกษาของท่านว่าทำยังไงนะครับจะได้มีคุณสมบัติได้ ticket ตัวนี้ที่จะไปปลายปีนี้กับเรานะครับในการไปเยี่ยมชม ดูงานนะครับสำนักงานใหญ่โมนาวีปลายปีนี้ด้วยกันนะครับมาเรื่องของโมนาวีต่อนะครับว่า โมนาวีเกิดขึ้นมาได้ยังไงลืมผู้ชายคนนี้ไปหรือยังครับประธานดารินลาสันครับนี่คือผู้ก่อตั้งบริษัทโมนาวีคือผู้ที่ไปค้นพบอาไซเบอรี่ในบราซิลครับ ก็มาก่อตั้งบริษัทโมนาวีขึ้นมานะครับเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นประธานบริหารบริษัทเองประสบการณ์ของดารินลาสันเป็นยังไงครับดารินลาสันอยู่ในวงการของการตลาดเครือข่ายมากว่า 20 ปีอยู่ในวงการผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพมากว่า 20 ปีนะครับเป็นผู้สนใจผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพมากแล้วก็เป็นนักธุรกิจเมื่อก่อนนะครับเคยเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในบริษัทการตลาดเครือข่ายของสหรัฐอเมริกามากกว่า 3 บริษัท เคยเป็นนักธุรกิจของบริษัทแอมเวย์นะครับเป็นนักธุรกิจบริษัทแอมเวย์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็โดนดึงตัวไปเป็นผู้บริหารบริษัทใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกานะครับมากกว่า 3 บริษัท บริษัทสุดท้ายนะครับที่บริหารให้บริษัทนี้มีผลงานเติบโตสูงมากในระดับโลกก็คือบริษัทยูซาน่าเฮลท์ไซเอนซ์นะครับ นี่คือบริษัทสุดท้ายที่อยู่ในฐานะของผู้บริหารระดับอาวุโสของดารินลาสัน แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิช่วยเหลือเด็กยากไร้ในประเทศบราซิลนะครับ หรือ The More Project นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ themoreproject.com นะครับ ถามว่าดารินลาสันเปิดบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ เขามีปณิธาน 3 สิ่งด้วยกันในการเปิดบริษัทโมนาวีขึ้นมา คือ 1 ที่จะสร้างสุขภาพดีๆจากผลิตภัณฑ์อาไซเบอรี่นะครับ ไปสู่ผู้คนทั่วโลก นำผลไม้ลึกลับอันนี้ที่คนไม่รู้จักนะครับ ไปสู่ผู้คนทั่วโลก ข้อที่ 2 คือสร้างโอกาสทางธุรกิจและแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ดีที่สุด ที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้คนทั่วโลกนะครับ ข้อที่ 3 คือสร้างบริษัทการตลาดเครือข่ายที่มีแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับนะครับไปทั่วโลก ปกติแล้วเนี่ยบริษัทการตลาดเครือข่าย การพัฒนายังไม่ถึงขีดสุด สิ่งที่พลาดก็คือยังไม่มีการสื่อสารการตลาดที่ดี และยังไม่มีการสร้างตราสินค้าหรือสร้างแบรนด์สินค้าที่ดีนะครับที่ทำให้คนทั่วโลกยอมรับ ประธานดารินลาสันตั้งใจจะทำให้ แบรนด์โมนาวีนะครับเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกไม่แพ้กับแบรนด์ของโคคาโคล่าท่านเชื่อไหมครับว่าประธานดารินลาสันจะทำได้หรือเปล่า ในการที่จะดึงแบรนด์โมนาวีทำให้เทียบเท่ากับการเป็นแบรนด์โคคาโคล่าก็หรือโค้กเนี่ยทั่วโลก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำได้อย่างนั้นหรือเปล่า นี้มาดูนะครับหลังจากการเปิดตัวบริษัทโมนาวีนะครับก็ได้รับความสนใจในวงการโภชนาการ วงการแพทย์ทั่วโลกนะครับนิตยสาร Breakthrough in Health นะครับเป็นนิตยสารชื่อดังนะครับที่เป็นยอดขายสูงสุดในสหรัฐอเมริกา เป็นนิตยสารด้านสุขภาพนะครับ ก็ได้ลงตีพิมพ์เรื่องราวของอาไซเบอรี่ทั้งเล่มเลยนะครับ ให้คนในสหรัฐได้มีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับผลไม้ลึกลับตัวใหม่ของโลกก็คืออาไซเบอรี่หลังจากนั้นเว็บ MD นะครับที่เป็นเว็บที่คุณหมอนะครับแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาจะมานั่งคุยกันมาแชร์ประสบการณ์กันว่าใช้ยาตัวไหนรักษาผู้ป่วยอะไรแล้วมีประสิทธิภาพนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเสริมการรักษาแล้วมีประสิทธิภาพ เขาก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวแบ่งปันประสบการณ์กันในเว็บ MD ปรากฏว่ามีคุณหมอนะครับลองใช้ผลิตภัณฑ์โมโนวีในการเสริมการรักษานะครับและปรากฏว่าได้ผลดีหลายเคสด้วยกัน จนมีแพทย์หลายคนนะครับทั่วโลกและก็ในสหรัฐเนี่ยได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์โมนาวีนะครับกับผู้ป่วย ใครสนใจลองเข้าไปดูได้ที่เว็บ md.com นะครับลอง search โมนาวีท่านก็จะเจอเรื่องราวของโมนาวี อีกอันหนึ่งคือเว็บ PubMed นอกจากจะเป็นเว็บที่บุคลากรทางการแพทย์พูดคุยกันแล้วก็ยังมีผู้ป่วยมาแชร์ประสบการณ์กันในการใช้ยาใช้ผลิตภัณฑ์เสริมการรักษานะครับปรากฏว่าก็มีเรื่องราวโมโนวีอยู่ในนั้นเหมือนกันนะครับที่มีการพูดถึงและรับความนิยม ลองเข้าไปดูที่ pubmed.com นะครับ search โมโนวีก็จะเจอที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วก็เป็นเรื่องราวที่โด่งดังที่สุดในสหรัฐจนกลายเป็นกระแสให้โมโนวีในวงการโภชนาการทั่วโลกก็คือมีคุณหมออยู่คนหนึ่งในหนังสือด้านขวามือนะครับที่ท่านเห็น ดร.นิโคลัส เพอริโคนนะครับเป็นคุณหมอด้าน anti aging หรือคุณหมอด้านการชะลอความชรา ปัจจุบันนี้นะครับท่านก็เปิดคลินิกด้านการชะลอความชราอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แล้วคนทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นชาวญี่ปุ่น นะครับชาวสหรัฐชาวยุโรปก็บินไปใช้บริการที่คลินิกคุณหมอเพอริโคนที่เนี่ยนะครับเพื่อไปทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยคงความหนุ่มความสาวไปตลอดนะครับแล้วก็ไม่แก่แล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวนะครับไปเข้าคอร์สกันที่คลินิกแห่งนั้น แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีมาก จนดร.เพอริโคนนะครับเขียนหนังสือที่มีชื่อว่า The Perricone Promise นะครับเป็นหนังสือที่จะบอกว่าทำยังไงจะสามารถย้อนวัย ไปถึง 10 ปีได้ใน 28 วันเท่านั้น นะครับใช้เวลาแค่ 28 วันในการย้อนวัยไปถึง 10 ปีทำยังไงนะครับดร.เพอริโคนเขียนในหนังสือนั้นนะครับเรื่องหนึ่งนะครับถึงวิธีหนึ่งว่า วิธีที่ง่ายที่สุดในการย้อนวัย 28 วันเนี่ยไปได้ถึง 10 ปีนะครับก็เพียงแค่ทานผลไม้ตัวใหม่ของโลกที่มีชื่อว่าอาไซเบอร์รี่ทุกวันนะครับทานอาไซเบอร์รี่ทุกวันก็สามารถที่จะย้อนวัยได้ถึง 10 ปี ในระยะเวลาแค่ 28 วันเท่านั้น คนทั่วโลกก็เลยไม่บินไปที่คลินิกของดร.เพอริโคนแล้วครับ วิ่งตามหาผลิตภัณฑ์โมนาวี วิ่งตามหาผลไม้อาไซเบอร์รี่กันจ้าละวันเลย ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการโภชนาการหลังการเปิดตัวของบริษัทโมนาวี